ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับประเทศทั่วโลก ซึ่งในส่วนของวันนี้นะครับ ก็จะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์นะครับ ซึ่งลักษณะวันนี้นะครับก็เราก็จะมีสัญลักษณ์ลายมือนะครับ ก็จะมีลักษณะเส้นนะครับที่แยกออกมาจากเส้นชีวิตเนี่ยนะครับ แยกออกมาแล้ววิ่งมาทางในส่วนของเนินจันทร์นะครับ ลักษณะลายมือแบบนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของลายมือนะครับ คนที่จะมีโอกาสที่ไปใช้ชีวิตในต่างแดนนะครับ หรือต่างประเทศนี่แหละนะครับ ลักษณะแบบนี้ แต่ก่อนที่จะเข้าในส่วนของตำราในส่วนของการพยากรณ์ตามหลักโหราศาสตร์นะครับ หรือหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์โบราณเนี่ย จะพาทุกท่านมาดูเส้นหลักในลายมือนะครับ เส้นหลักเส้นแรกก็จะเป็นเส้นชีวิต จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านลงมาลักษณะนี้ เส้นชีวิตที่ดีนะครับ ตามตำรานะครับเขาบอกว่าเส้นชีวิตนะครับจะไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่ แล้วก็เส้นชีวิตที่ดีนะครับ ลักษณะเส้นแบบนี้ก็คือยาวมาจนถึงข้อมือ ถือว่าดีนะครับ ดีก็คือเป็นบุคคลที่มีโอกาสที่มีอายุยืนยาวนี่แหละ ลักษณะเส้นชีวิตแบบหนึ่งนะครับ เส้นจะไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ลักษณะนี้ก็จะถือว่าเป็นลักษณะลายมือลายเส้นที่ดีนะครับ ทีนี้เส้นที่ไม่ดีเป็นยังไง เส้นที่ไม่ดีก็จะมีเส้นตัด ตัดขวางนะครับ ตัดขวางก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับกับตัวเราถือว่าไม่ดีนะครับ หรือลักษณะเส้นที่ไม่ดีอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นเส้นชีวิตที่วิ่งมาแล้วก็เป็นเกาะ เกาะที่เกิดขึ้นในส่วนของเส้นชีวิตหมายถึงอะไรนะครับ ก็จะหมายถึงลักษณะบุคคลผู้นั้นนะครับ มีโอกาสที่จะมีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ โรคเกี่ยวกับระบบกรวยไต ต่อมลูกหมาก ระบบขับถ่าย เอาง่ายๆก็คือระบบช่วงท้องทั้งหมดครับ ถือว่าไม่ดี หรือลักษณะอีกแบบหนึ่งก็คือมีเส้นวิ่งมาแล้วก็เส้นขาด เส้นที่ไม่ต่อกันนะครับ ตามตำราก็จะเกี่ยวกับเรื่องของให้ระมัดระวังนะครับ เรื่องของอุบัติเหตุนะครับ ที่อาจจะเกิดขึ้น การเจ็บป่วยต่างๆนะครับ การบาดเจ็บหรืออุบัติเหตุเนี่ยถือว่าไม่ดี ถ้ามีเส้นขาด เส้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเส้นนะครับ จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านมา เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมอง เส้นสมองนี้ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบ ความเฉลียวฉลาดที่ดีนะครับ ลักษณะเส้นสมอง เส้นที่สาม เส้นใจนะครับ อยู่ใต้นิ้วก้อย ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นใจใจ ปลายเส้นใจวิ่งเข้าหาเนินพฤหัสนะครับ ถือว่าเป็นบุคคลมีโอกาสที่จะมีอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ถือว่าดีนะครับ หรือมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ ทีนี้มาดูลักษณะเส้นที่แยกออกจากเส้นชีวิตนะครับ วิ่งมาทางเนินจันทร์ ลักษณะลายมือแบบนี้นะครับ เป็นลายมือต่างประเทศเนี่ย คนที่มีโอกาสนะครับ เป็นลายมือคนที่จะมีโอกาสที่ไปใช้ชีวิตในต่างประเทศนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองเขาเรียกว่ามีการใช้ชีวิตนะครับ หรือต่างตั้งรกรากนะครับ ที่ต่างประเทศนะครับ ลักษณะลายมือแบบนี้ ข้อที่สามเขาเรียกว่ามีคู่ครองนะครับ เป็นคนชาวต่างประเทศ ข้อที่สี่นะครับเขาเรียกว่า ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ มีโอกาสที่จะเดินทางไปต่างประเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะลายมือนะครับ ที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ